วิวโดยรอบนี้ก็สวยมาก ครับ อยู่กับธรรมชาติ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ บ้านนาโพร่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เราจะพาท่านมา ดูท้องไร่ท้องนาซึ่งวัดพระพรหม ได้เนรมิตขึ้นกลางท้องนา บรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ทางเข้าสถานที่ท่องเที่ยวของวัดที่จัดขึ้น เป็นสะพานไม้ครับ เดินไปตามทาง ดูไปที่ท้องนาจะเห็นควายด้วยครับ บรรยากาศร่มรื่น เหมาะจริงๆสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ
เข้าก็ ทำด้วยซุ้มไม้ไผ่
นี่ครับเข้าสู่แล้ว สวนป่านาบุญสถานที่ จัดได้สวยงามจริงๆครับ นี่คือร้านแบ่งบุญ หรือปันบุญให้กับ ประชาชนที่มาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแต่ร่วมกันทำบุญ ลำดับต่อไปเราจะพาท่านลงไปดู หนองน้ำครับ ซึ่งตกแต่ง ประดับประดาไว้ด้วยน้ำพุ ปลูกบัว แล้วก็ มีการทำสะพานเดินเข้าไป ร่มรื่น สวยงามจริงๆ มุมนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะว่า มีเรือพายไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันโอ้โหสุดยอดจริงๆบรรยากาศ เด็กๆชอบเลยครับ บนศาลาก็สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ มีสะพานโดยรอบ เห็นแล้วชื่นใจจริงๆครับ ใครไม่ได้มานี่น่าเสียดายจริงๆ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้นั่งกัน จะมีจานแบบสมัยก่อนเป็นจานสังกะสี แปะไว้ให้เด็กๆหรือว่านักท่องเที่ยวได้มาชมกัน บริเวณโดยรอบถ้าเรามองจากที่สูง วิวจะสวยงามมาก สะพานไม้ นาข้าวเขียวขจี นักท่องเที่ยวแต่ละวันเป็นร้อยสองร้อยคน จุดตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่กลางท้องนาเลย ทำเป็นอัศจรรย์ขึ้นไปถ่ายรูป ดูแลได้บรรยากาศจริงๆ
ก็ถ้าเราดูแล้ว วิวโดยรอบนี้ก็สวยมาก
ตลอดกาลนานเทอญ
ครับ อยู่กับธรรมชาติ
ก็ได้มาสัมผัสกับธรรมชาติสัมผัสกับ ไอดินถิ่นนา
จุดนี้เราขอแนะนำเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นมีรูปปั้นพญานาครูปใหญ่เลย กำลังเล่นน้ำอยู่ สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดสำหรับนั่งพักผ่อน ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะมา ถ่ายรูปกันเยอะจริงๆ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง อาจจะว่าผู้คนน้อยนิดนึง แต่บรรยากาศโดยรอบแล้ว เป็นธรรมชาติ สวยงามครับ
สำหรับมุมนี้ก็ เป็นการจัดสวนได้สวยงามมากเลยครับแล้วก็ มีพืชผักสวนครัวและก็ไม้ประดับตกแต่งไว้ สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปครับ
ส่วนลูกพี่เจ้าก่อนนะคะ
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นมันติดโควิดใช่ไหมคะพอติดโควิดซึ่งฐานก็เลย เวลาว่างฐานก็เลยมาต้มดินสร้างรถมาต้มดินนะคะมาเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้
อ๋อ ทำเป็นกอเลยนะพี่นะ
ค่ะค่ะ ช่วยมากด้วยค่ะซึ่งกำลังที่ซื้อไปอีกสามรายนะคะนี่ตอนนี้ฐานก็ได้ทำอีกสามราย เป็นหนาบัวเป็นหนาข้าวให้ชาวบ้าน
อ๋อ
เร็วก็คือจะให้วิถีชุมชนวิถีชีวิตของชุมชนนะคะ
ครับ
ของอำเภอปกครองวัดป่าคมนี่ค่ะ
อืม
ฐานเป็นฐานของเป็นนักพัฒนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฐานได้ไปประเทศอินเดียเลยเอาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงทางวัดนี้ก็เลยทำเพื่อให้ชาวบ้านหรือว่าคนที่มาทำงานวัดได้มาพักนะคะให้อาชีพเสริมได้ช่วยเหลือ กันค่ะทำความ
อ๋อ
ให้มีความสามัคคีในหมู่บ้านของเรา
สำหรับวันนี้เราขอจบคลิป นำเที่ยววัดพระพรหมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ